สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นล่าง ประจำงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ สำหรับแนวทางของสูตรเด่นล่างอาจารย์จะตามให้นะ สูตรนี้เป็นสูตรเด่นล่างระยะยาวเป็นสูตรที่2นะคะ #2 เนาะ ตามนี้เลย อาจารย์เริ่มคำนวณนะคะ มาตั้งแต่งวดที่ออก 00 งวดที่ออก 00 นะคำนวณมาได้ที่ 0 2 3 ออก 00 ได้ที่เลข 0 0 0 มา 10 หน่วย 00 ต่อไปงวดที่2 0 2 3 ได้ล็อกเดียวกันนะ ออก 3 2 2 ตัวนี้เลย งวดที่3นะคะ 1 บวก 2 เป็น 3 3 บวก 1 เป็น 4 ออก 3 8 เลข 3 สูตรค่อนข้างยาวนะคะ แล้วก็เดินดีด้วยนะ ตามนี้เลย 6 บวก 2 เป็น 8 บวก 1 เป็น 9 ออก 6 1 งวดที่5 0 บวก 2 ได้ 2 บวก 1 เป็น 3 0 2 3 ออก 2 1 ต่อไปงวดที่6 9 บวก 2 เป็น 11 1 บวก 1 เป็น 2 ออก 5 1 งวดที่7 2 บวก 2 เป็น 4 4 บวก 1 เป็น 5 ออก 2 3 งวดที่8 2ก็ล็อกเดียวกันเลยนะ2 4 5ออก5 1ต่อไปนะคะงวดที่9 7บวก2เป็น9 9บวก1เป็น10ออก5 0งวดที่10 3บวก2เป็น5 5บวก1เป็น6ออก5 4ต่อไปงวดที่11 3บวก2เป็น5บวก1เป็น6ได้ล็อกเดียวกันกับงวดที่แล้วของ5 4อันนี้ออกมา3 2 3 2ตรง2 3 4นะตรง2 3 4ก็ทะแยงเหมือน9 10 11นี่เลยแบบนี้ทำมุมเหมือนกันนะคือทะแยงมาแบบนี้ต่อมานะคะงวดที่12 0บวก2ได้2บวก1เป็น3ออก3 6โอเคมันไม่มาต่อเนื่องใน2ตัวนี้นะมันโดดนะคะโดดแสดงว่าสูตรนี้มันมาแบบสเปะสปะนะ3บวก2เป็น5 5บวก1เป็น6ออก8 5ตัวนี้8บวก2เป็น0 0บวก1ได้1ออก0 6ต่อเนื่อง5บวก2เป็น7บวก1เป็น8ออก8 7ต่อไปงวดที่16นะ7บวก2เป็น9บวก1เป็น0ออก2 0งวดที่17 0บวก2ก็ได้2บวก1เป็น3ออก0 6โดดมาฝั่งนี้แล้ว แต่ถือว่าสูตรยังเดินดีนะ17 งวดแล้วงวดที่18 7บวก2เป็น9บวก1เป็น0ออก9 1ต่อไปงวดที่19 6บวก2เป็น8บวก1เป็น9ออก2 6 2บวก2เป็น4บวก1เป็น5ออก5 0ตามนี้นะ50อาจารย์จะ ขยับขึ้นไปนะคะว่า สูตรนี้มันเดินดีนะถึงจะไม่มีหลักนะแต่ว่าไม่มีทางก็ถือว่าเดินนะคะท่านผู้ชม มาดูฝั่งนี้บ้างนะ งวดที่21นะ4บวก2เป็น6บวก1เป็น7ออก6 3งวดที่22 8บวก2เป็น0 0บวก1ได้1ออก3 1ต่อไป23 5บวก2เป็น7บวก1เป็น8ออก5 8งวดที่24 7บวก2นะเป็น7บวก2เป็น9บวก1เป็น0ออก7 7 26 6บวก2เป็น8 8บวก1เป็น9ออก6 1ต่อไปงวดที่26นะ7บวก2เป็น9บวก1เป็น0ออก8 7ต่อไปนะงวดที่27นะคะ3บวก2เป็น5 5บวก1เป็น6ออก3 7 สังเกตนะอยู่20 23เนี่ยถึง27นี่ก็แถวนี้ทั้งแถวเลยเนาะแถวนี้ทั้งแถว ต่อไป28 9บวก2เป็น11 1บวก1เป็น2มา2 2ยังเข้าอยู่ ต่อมางวดที่29นะคะ29ก็ล็อกเดียวกันเลย9 1 2ล็อกไปเลยเนาะออก5 2งวดที่30 6บวก2เป็น8บวก1เป็น9ออก1 6นะ มันไม่มีทางเลขเลยเนาะไม่มีทางเลขให้เราฟันนะ ดูสิไล่ไปแล้ว ก็อยู่ในจำนวน3ตัวนี้แหละ โดยทั่วไปแล้วจะมาแค่ตัวเดียวนะคะมาแค่ตัวเดียว มา2ตัวอยู่1งวด2งวด3งวด ไม่เอาเบิ้ลนะ3งวดนะ3งวดยกเว้นเบิ้ลในพวก77อย่างนี้ถือมาตัวเดียวแต่เป็นเบิ้ล ตอนนี้ก็งวดที่31 8บวก2เป็น10 0บวก1ได้1ออก0 2ตัวนี้ มีทางไหม ต่อไปสำหรับงวดที่แล้ว1บวก2เป็น3 3บวก1เป็น4ออกมาที่48ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เราเลือกไว้อยู่แล้วของงวดที่แล้วนะ แต่เราเลือกเป็นที่46นะคะชุดเดียวเลย46ถ้า4ก็คือ46ถ้า8ก็87อย่างนี้นะคะแต่ถ้าเกิด6ก็69มีอยู่3ชุดนะที่อาจารย์ฟันไปให้นะตัวเลขก็จะอยู่ในจำนวนนั้นเลย อย่างสำหรับงวดนี้นะมีอยู่ตัวหนึ่งก็คือ4จะเป็น46ถ้าเป็น8ใช่ไหมหลัก10นะ4หลัก8ก็จะเป็น87ถ้าเป็น6หลัก10แล้วก็จะเป็น69อาจารย์ก็จะให้ไป3ชุดนี้4ก็คือ46 8ก็คือ87 6ก็เป็น69นี่ค่ะ3ชุดนี้ที่อาจารย์ฝันให้งวดที่แล้วสรุปว่าใน3ตัวนี้มันไม่มาอย่างที่อาจารย์บอกแต่มันมาที่48ใกล้ๆกันนี้เลย ก็คือตัวนี้คู่นี้ ออกมาที่48เนี่ย ค่ะออกมาเป็นแบบนี้ ก็คือตัวนี้ เพราะฉะนั้นตัวเด่นที่อาจารย์คัดให้นะแต่ละงวดนะส่วนใหญ่จะเข้านะคะท่านผู้ชม ส่วนใหญ่ที่อาจารย์เลือกให้เนี่ยจะเข้า แต่ว่าเวลาจับเนี่ย4ไป4 6ซะนะแต้ม0แต้ม0มันได้ใช่ไหมแล้วก็8ก็เป็น8 7เป็น15แต้ม5ก็ได้ แล้วก็6ก็เป็น6 9ก็เป็นแต้ม5ก็ได้ เพราะมันมีเลขที่เป็นหลักหน่วยที่เป็นเลข9หลักหน่วยที่เป็นตัวเลขคี่ที่เป็นเลข7ใช่ไหมแล้วหลักหน่วยที่เป็นเลขคู่ก็เป็นเลข6แล้วมันจะเป็นเกี่ยวกับเลขวิ่งทั้งหมดเลยนะ4ก็มีวิ่งตัวเดียว9ก็มีวิ่งตัวเดียวบางที4กับ9อาจเป็นตัวเดียวกันถ้า4กับ9เป็นตัวเดียวอาจารย์ก็บอกว่าเอา4ก็ได้9ก็ได้ใช่ไหมแต่เลขที่เราเลือกมาในแนวทางของหลัก10ก็จะเป็น4 8 6แค่นี้ นะ4ก็4 6 8ก็8 7 6ก็6 9สรุปออกมาที่4 8เพราะฉะนั้นลองดูที่อาจารย์เลือก3 4ตัวเนี้ยบางทีก็เลือกมา4ตัวบางทีก็เลือก5ตัวบางทีก็เป็นตัวซ้ำอะไรเงี้ยนะก็ลองดูว่า เห็นไหมอาจารย์เลือกแบบเนี้ยมันเข้าดีท่านผู้ชมเนี่ยมันออก4 8มันก็เข้านะ แล้วทีนี้เรามาดูงวดนี้สำหรับสูตรนี้ตามนี้ เป็นงวดที่34ถือว่าเป็นระยะยาวนะ3ตัวเนี่ยเดินดีระยะยาว อาจารย์คำนวณแล้วเนาะ มันจะได้ที่เลขเดี๋ยวแป๊บนะ3 6 8 3 24กับ6ก็เป็น10หมดไป9กับ1เป็น10หมดไป5กับ7กับ5กับ2ก็เป็น7 7กับ7ก็เป็น14ได้4นะ4บวก2 4กับ2ก็เป็น6 6บวก1เป็น7นี่4 6 7อ้าว ตัวไหน ตัวทั้ง3ตัวนี้นะไปอยู่ในแนวทางของเลขวิ่งนะวิ่งมีเลข6ก็มี หลักหน่วยที่จะเป็นแนวทางของเลข เลขคี่เนาะเลข7ก็มีนะหรือว่าปักหลักสิบที่เป็นเลข4โอ้โหได้หมดเลยนะตัวเนี้ย4หลักสิบมันจะเป็น4 6 4 4 6แต้ม0แต้ม0 4 7เป็น11แต้ม1แต้ม4 6แต้ม0ไม่มีนะคะ4 7เป็น11แต้ม1มี หรือว่าจะเป็นตัวใดตัวหนึ่งในจำนวนนี้ไปจับกับแนวทางของ ตัวเด่นเนาะ ที่เป็นเลข9ก็จะเป็นได้นะงวดนี้นะเลขสวยๆจะมี เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้ด้วยดินสอเนาะ ตัวแรกเลยก็หนีไม่พ้นเลข4นะเลข4ตัวต่อมาก็คือเลข6ตัวต่อมาก็เป็นเลข7นะแล้วก็มีเลข9ตอนนี้นะเราได้ประมาณนี้แล้ว เนี่ย จะเป็นตัวไหน งวดที่แล้วก็มีตรงเนี้ยเลข9ก็มีเลข9ก็มี เลข9นะก็มีอยู่ตรงเนี้ย แต่มันก็เป็นออก48ในตัวที่อาจารย์คัดนี่แหละ งวดที่แล้วตรงนี้ก็มีเลข9เหมือนกันเลขจะคล้ายๆกันเลยนะท่านผู้ชมเลข9ออกมาที่48เลข9คือเลขวิ่งตัวเดียวถ้าใครจำได้นะ ออกมา48โอเคนี่ออกมา48ก็คือตัวนี้กับตัวนี้นี่มีเลข9อีกตัวนะ คือออกมาที่ตัวนี้แหละตัวนี้ไม่มา2ตัวนี้ออก48นี่นะ อันนี้ก็มี4มี6แล้วก็มี7แล้วก็มี9นี่แหละจะออกอะไรนะคะตัวไหนแล้วก็ว่าค่อยเลือกกันแต่ถ้าให้อาจารย์เลือกตามนี้นะ4 6 7นะ4 6 7นี่อาจารย์ ชอบสุดๆเลยใน3ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวนี้เนาะ เลข4นะ4 6 7นะ4 6 7เนี่ยตัวที่น่าสนใจก็คือตัวนี้เดี๋ยวลองดูจากสูตรเด่นสูตรอื่นๆนะ หรือจะเป็นเลข6หรือจะเป็นเลข7อะไรเดี๋ยวก็ว่ากันเนาะอันนี้เราเพิ่งจะเริ่มเรียนมานะอาจารย์บอกแล้วคะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์จะไปทางแนวทางของบนนะคะ บน วางให้วันเดียวเลย3สูตรจะเป็นปักหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย อย่างละ3ตัวละไว้ก่อนพอเข้าใจเนาะแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง บนนะคะแล้วก็จะเป็นแนวทางของข้อมูลบนนะในสูตรที่ FC อยากได้อาจารย์จะทำให้นะคะในวันพรุ่งนี้นะ วันนี้ก็เรียนล่างให้มันรู้ตัวเลขไปบ้างเนาะ จะได้ไปเลือกถูกนะคะ4 6แล้วก็7นะตามนี้ อาจารย์ถ้าเป็นสูตรนี้ อาจารย์จะชอบนะเลข4เพราะว่ามันจะโดดมานี่ไหม4แล้วมา4นี่ไหมหรือจะเป็น หรือจะลงมาตรงนี้อะไรเงี้ย เพราะว่าทางมันก็ ถ้าทางขวางแบบนี้มันจะไม่ค่อยมีนะขวางมาแบบนี้ อันนี้มันมีครั้งแรกเลยที่ขวางนะ พอถ้าเป็นทางเนี้ยขวางมาแบบนี้มันจะกระโดดเลยนี่ขวางแบบนี้อาจารย์กลัวโดดมานี่นะ นี่ก็มีนะเลขวิ่ง หลักหน่วย หลักหน่วยมันจะมี2ตัว ตัวเนี้ย หน่วยกับตัวเนี้ยถ้าเป็นหน่วย ตอนนี้หลักสิบตัวนี้ ใช่ไหม10ล่างอันนี้มันเป็นเลขวิ่งตัวเดียววิ่ง เนี่ยอันจะเป็นตัวไหน ลดลงไปนิดนึงประมาณนี้พอเนาะ สำหรับสูตรนะคะก็เป็นสูตรค่อนข้างยากนะคะสูตรยาวอยู่เนาะ อันนี้เอาไปดูพอสังเขปก่อนเนาะคัดเลือกตัวเด่นๆออกมาก่อนว่าจะเป็นตัวไหนที่จะเป็นตัวยืนอาจารย์มั่นใจว่างวดนี้แต้มต้องเข้าแต้มต้องเข้า คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ